เมืองดูไบสว่างไสวด้วยแสงนีออนยามค่ำคืน ตึกระฟ้าสะท้อนแสงดั่งอัญมณีในทะเลทราย กลิ่นน้ำหอมราคาแพงลอยฟุ้งในอากาศร้อน ถนนคึกคักด้วยรถหรูและเสียงหัวเราะ นางสาวลิลลี่ชาวอเมริกันเดินผ่านฝูงชน ผมสีบลอนด์ของเธอปลิวไสวในสายลม หัวใจของเธอเต้นแรงด้วยความลับอันตราย เธอพบเขาในงานเลี้ยงสุดหรูเมื่อเดือนที่แล้ว ชีคอัลวาลิดชายหนุ่มผู้มีอำนาจล้นฟ้า ดวงตาของเขาดั่งเหยี่ยวจับจ้องเธอ คำพูดของเขานุ่มนวลแต่เต็มไปด้วยพลัง ลิลลี่รู้สึกเหมือนถูกมนต์สะกด เขาเชิญเธอไปที่พักส่วนตัวในทะเลทราย วิลล่าหรูหราซ่อนตัวท่ามกลางเนินทราย กลิ่นเครื่องเทศลอยมาจากครัวส่วนตัว พรมเปอร์เซียสัมผัสนุ่มนวลใต้ฝ่าเท้า ลิลลี่นั่งลงบนโซฟาหนังสีครีม ชีคอัลวาลิดยิ้มพร้อมยื่นไวน์แดงให้ แก้วไวน์เย็นจัดในมือของเธอ หัวใจของเธอเต้นแรงขึ้นทุกวินาที เขาพูดถึงอนาคตที่ทั้งสองจะมี คำสัญญาของเขาดังก้องในหูเธอ ลิลลี่รู้ว่าเธอเดินเข้าสู่เกมอันตราย แต่ความตื่นเต้นนั้นยากจะต้านทาน คืนนั้นเธอตื่นขึ้นด้วยเสียงแปลกประหลาด เสียงฝีเท้าดังก้องในโถงทางเดิน ลิลลี่ลุกจากเตียงด้วยความระแวง พื้นหินอ่อนเย็นเฉียบใต้เท้าเปลือย เธอเดินตามเสียงไปยังห้องลับ ประตูไม้หนักแน่นเปิดออกช้าๆ ภายในห้องมีกลิ่นโลหะและความมืด ลิลลี่เห็นเงาคนยืนอยู่ตรงมุม หัวใจของเธอเต้นแรงจนแทบระเบิด เงานั้นหันมามองด้วยดวงตาวาววับ ลิลลี่ถอยหลังด้วยความกลัวสุดขีด เธอสะดุดกับพรมและล้มลงพื้น เสียงหัวเราะเย็นเยือกดังก้องในห้อง ลิลลี่รู้ทันทีว่าเธอไม่ปลอดภัย ชีคอัลวาลิดปรากฏตัวจากความมืด ใบหน้าของเขาเปลี่ยนไปจากเมื่อคืน เขาพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาและแข็งกร้าว ลิลลี่รู้ว่าเธอถูกหลอกใช้แล้ว เขาพูดถึงภรรยาที่หายตัวไปอย่างลึกลับ กลิ่นความตายลอยฟุ้งในอากาศรอบตัว ลิลลี่พยายามหนีแต่ประตูล็อกแน่น มือของเธอสั่นเมื่อสัมผัสลูกบิด เสียงฝีเท้าดังใกล้เข้ามาทุกขณะ ลิลลี่รู้ว่าเวลาของเธอน้อยลง แสงจันทร์ส่องผ่านหน้าต่างบานเล็ก เงาของชีคทาบทับร่างของเธอ ลิลลี่หันไปเห็นมีดในมือเขา ใบมีดสะท้อนแสงดั่งดวงดาวในคืนมืด หัวใจของเธอหยุดชะงักด้วยความกลัว ลิลลี่กรีดร้องแต่ไม่มีใครได้ยิน เสียงของเธอจางหายในกำแพงหนา ชีคอัลวาลิดก้าวเข้ามาใกล้ยิ่งขึ้น รอยยิ้มของเขาเต็มไปด้วยความโหดร้าย ลิลลี่รู้ว่าเธอต้องหาทางรอด เธอคว้าแจกันหนักจากโต๊ะข้าง แจกันแตกกระจายเมื่อฟาดลงพื้น เสียงดังนั้นทำให้ชีคหยุดชะงัก ลิลลี่วิ่งไปยังหน้าต่างด้วยความหวัง กระจกเย็นจัดเมื่อมือเธอสัมผัส เธอพยายามเปิดแต่หน้าต่างไม่ขยับ เสียงหัวเราะของเขาดังใกล้เข้ามา ลิลลี่รู้ว่าเธอต้องเผชิญหน้ากับเขา เธอหันกลับมามองด้วยความกล้า ในมือของเธอมีเพียงเศษแจกัน ชีคอัลวาลิดยิ้มด้วยความมั่นใจ เขาคิดว่าเธอเป็นเหยื่อที่อ่อนแอ ลิลลี่รู้ว่าเธอต้องต่อสู้เพื่อชีวิต แสงจันทร์ส่องให้เห็นใบหน้าของเขา ดวงตาของเขามีความลับอันน่าสะพรึง ลิลลี่รู้สึกถึงพลังในตัวเธอ เธอจะไม่ยอมให้เขาควบคุมได้ เสียงลมทะเลทรายพัดผ่านกำแพงหนา กลิ่นฝุ่นและความตายลอยมาในอากาศ ลิลลี่จับเศษแจกันแน่นในมือ หัวใจของเธอเต้นด้วยความหวังและกลัว ชีคอัลวาลิดก้าวเข้ามาด้วยความมั่นใจ ลิลลี่รู้ว่านี่คือโอกาสสุดท้าย เธอเหวี่ยงเศษแจกันไปที่ร่างของเขา เสียงกรีดร้องดังก้องในห้องมืด เลือดหยดลงบนพื้นหินย่อนเย็น ลิลลี่ยืนนิ่งด้วยความตกตะลึง ร่างของเขาล้มลงต่อหน้าเธอ หัวใจของเธอเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก ลิลลี่รู้ว่าเรื่องนี้ยังไม่จบ เสียงฝีเท้าดังมาจากโถงด้านนอก ประตูห้องลับเปิดออกอย่างช้าๆ เงาคนใหม่ปรากฏตัวในความมืด ลิลลี่รู้ว่าเธอยังไม่รอดพ้น กลิ่นน้ำหอมแปลกปลอมลอยมาในอากาศ หัวใจของเธอเต้นแรงด้วยความหวาดกลัว ลิลลี่รู้ว่าเกมนี้ซับซ้อนยิ่งขึ้น เธอต้องหาทางหนีจากวิลล่านี้ แสงจันทร์ส่องให้เห็นทางเดินยาว ลิลลี่วิ่งไปด้วยความหวังเพียงน้อยนิด พื้นหินอ่อนเย็นจัดใต้เท้าเธอ เสียงลมหอนดังก้องในหูของเธอ ลิลลี่รู้ว่าเธอถูกตามล่า ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยอันตราย เธอต้องหาทางรอดจากเงามืด ลิลลี่รู้ว่าเรื่องราวเพิ่งเริ่มต้น ลิลลี่วิ่งผ่านโถงทางเดินอันมืดมิด พื้นหินอ่อนเย็นเฉียบใต้ฝ่าเท้าเธอ กลิ่นฝุ่นและเลือดยังติดจมูก หัวใจของเธอเต้นแรงราวกลองศึก เงาดำตามหลังเธอใกล้เข้ามา เสียงฝีเท้าเร่งเร้าดังก้องในหู ลิลลี่หันมองเห็นเพียงความมืด วิลล่าหรูกลายเป็นเขาวงกตอันน่าสะพรึง เธอสะดุดกับพรมเปอร์เซียหนานุ่ม ล้มลงพื้นด้วยความเจ็บปวดแปรบอ มือของเธอสัมผัสของเหลวเหนียวหนืด กลิ่นคาวโลหะลอยฟุ้งในอากาศ ลิลลี่มองเห็นรอยเลือดบนพื้น หัวใจของเธอหยุดชะงักชั่วขณะ นี่ไม่ใช่เลือดของชีคอัลวาลิด ความกลัวใหม่พุ่งเข้ามาในอก ลิลลี่ลุกขึ้นด้วยมือที่สั่น แสงจันทร์ส่องผ่านหน้าต่างบานใหญ่ เงาของต้นปาล์มโยกไหวด้านนอก ลมทะเลทรายพัดเสียงหอนน่าสยอง เธอวิ่งต่อไปยังบันดวน ขั้นบันไดเย็นจัดใต้เท้าเปลือย เสียงฝีเท้าดังใกล้เข้ามาอีกครั้ง ลิลลี่รู้ว่าเธอไม่มีเวลามาก ประตูไม้หนักปรากฏตรงหน้าเธอ เธอผลักประตูด้วยพลังทั้งหมด ห้องด้านในเต็มไปด้วยกลิ่นเครื่องเทศ โคมไฟทองเหลืองส่องแสงสลัวราง ลิลลี่เห็นโต๊ะไม้แกะสลักตรงกลาง บนโต๊ะมีสมุดบันทึกเก่าๆ ปกหนังสีน้ำตาลดูโทรมและเก่า ลิลลี่หยิบสมุดด้วยมือที่สั่น หน้าแรกเขียนด้วยลายมือวัด ชื่อของชีคอัลวาลิดปรากฏชัดเจน หัวใจของเธอเต้นแรงยิ่งกว่าเดิม สมุดบันทึกเล่าเรื่องความลับมืดดำ ภรรยาของชีคหายตัวไปอย่างลึกลับ มีคนเห็นเธอครั้งสุดท้ายในวิลล่า ลิลลี่รู้สึกหนาวเย็นในกระดูกสันหลัง สมุดเล่าถึงพิธีกรรมแปลกประหลาด กลิ่นกำยานและเลือดผสมกัน ลิลลี่ได้ยินเสียงประตูดังเอียด เธอซ่อนตัวหลังม่านกำมะหยี่หนา กลิ่นฝุ่นจากม่านจี้จมูกของเธอ เงาคนใหม่เดินเข้ามาในห้อง ชายสวมชุดคลุมสีดำสนิท ใบหน้าของเขาถูกซ่อนในเงามืด ลิลลี่กลั้นหายใจด้วยความกลัว ชายคนนั้นหยุดที่โต๊ะไม้ มือของเขาสัมผัสสมุดบันทึก ลิลลี่เห็นแหวนทองบนนิ้วเขา แหวนนั้นเหมือนของชีคอัลวาลิด หัวใจของเธอเต้นแรงจนเจ็บอก ชายคนนั้นพูดด้วยเสียงต่ำ น้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยความโกรธ เขากล่าวถึงการทรยศและการแก้แค้น ลิลลี่รู้ว่าเขารู้เรื่องของเธอ ม่านกำมะหยี่หนักหน่วงกดทับร่าง กลิ่นฝุ่นทำให้เธออยากไอ ชายคนนั้นหันมองไปรอบห้อง ลิลลี่รู้สึกเหมือนเขามองทะลุเธอ แสงโคมไฟส่องเงาของเขาให้ยาว เงานั้นทาบทับพื้นหินย่อนเย็น ลิลลี่รู้ว่าเธอต้องเคลื่อนไหว เธอค่อยๆเลื่อนไปด้านข้างช้าๆ พื้นเย็นทำให้เท้าของเธอชา ชายคนนั้นเดินไปยังประตู ลิลลี่ฉวยโอกาสวิ่งออกจากม่าน เธอคว้าสมุดบันทึกไว้ในมือ ประตูอีกบานนำไปสู่สวนด้านนอก กลิ่นดอกไม้ทะเลทรายลอยมาในลม ลิลลี่วิ่งผ่านพุ่มไม้หนามแหลม หนามเกี่ยวเสื้อผ้าของเธอขาด เลือดไหลจากรอยขีดข่วนบนแขน ลิลลี่รู้ว่าเธอทิ้งรอยเลือดไว้ แสงจันทร์ส่องสว่างทั่วสวนร้าง เงาของปาล์มโยกไหวราวผีหลอก ลิลลี่ได้ยินเสียงฝีเท้าตามมา หัวใจของเธอเต้นแรงจนแทบแตก เธอซ่อนตัวหลังกำแพงหินเก่า กลิ่นหินชื้นและทรายลอยรอบตัว สมุดบันทึกในมือหนักราวตะกั่ว ลิลลี่เปิดดูหน้าถัดไปอย่างระวัง มีชื่อผู้หญิงหลายคนในนั้น ชื่อของเธอเขียนด้วยหมึกแดง หัวใจของเธอหยุดชะงักด้วยความกลัว สมุดเล่าถึงแผนการอันโหดร้าย ผู้หญิงเหล่านั้นหายไปในทะเลทราย ลิลลี่รู้ว่าเธอเป็นเป้าหมายต่อไป เสียงฝีเท้าดังใกล้กำแพงหิน ลิลลี่กลั้นหายใจจนปอดเจ็บ ชายในชุดดำเดินผ่านไปช้าๆ เงาของเขายาวราวงูพิษเลื้อย ลิลลี่รู้ว่าเธอต้องหาทางหนี สวนนี้มีทางออกไปยังทะเลทราย ลมพัดพาทรายมากระทบใบหน้า กลิ่นฝุ่นแห้งทำให้คอของเธอแห้ง ลิลลี่คลานไปตามแนวกำแพง มือของเธอสัมผัสหินครุขระ รอยขีดข่วนบนแขนเริ่มเจ็บปวด เธอเห็นแสงไฟจากระยะไกล อาจเป็นทางออกจากฝันร้ายนี้ ลิลลี่รู้ว่าเธอต้องเร็วขึ้น สมุดบันทึกยังอยู่ในมือแน่น ทุกหน้าบอกเล่าเรื่องราวน่าสยอง ชีคอัลวาลิดไม่ใช่คนที่เธอรู้จัก เขามีความลับที่มืดมิดกว่าค่ำคืน ลิลลี่รู้สึกถึงอันตรายทุกย่างก้าว แสงไฟนั้นใกล้เข้ามาทุกขณะ แต่เสียงฝีเท้าก็ดังตามหลัง ลิลลี่เห็นประตูเหล็กเก่าข้างหน้า ประตูนั้นอาจนำไปสู่ความรอด เธอผลักประตูด้วยพลังทั้งหมด ประตูดังเอียดพร้อมกลิ่นสนิม ลิลลี่ก้าวออกไปในทะเลทรายกว้าง ทรายเย็นจัดใต้เท้าของเธอ ลมพัดแรงราวจะกลืนร่างเธอ ลิลลี่รู้ว่าเธอยังไม่ปลอดภัย แสงจันทร์ส่องให้เห็นเงาดำไกลๆ เงานั้นเคลื่อนไหวราวสัตว์ร้าย ลิลลี่รู้ว่าเธอถูกจับตามอง สมุดบันทึกในมือคือกุญแจสำคัญ แต่ทุกหน้าทำให้เธอกลัวยิ่งขึ้น ลิลลี่รู้ว่าเรื่องนี้ยังไม่จบ ทะเลทรายกว้างใหญ่รอเธออยู่ กลิ่นฝุ่นและความตายลอยรอบตัว ลิลลี่ก้าวไปข้างหน้าด้วยความหวัง หัวใจของเธอเต้นด้วยความกลัว เธอรู้ว่าเกมนี้เพิ่งเริ่มรุนแรง ทะเลทรายกว้างใหญ่ทอดยาวสุดสายตา ลิลลี่ก้าวไปบนพื้นทรายเย็นจัด ลมพัดแรงพาทรายมากระทบใบหน้า กลิ่นฝุ่นแห้งติดอยู่ในลมหายใจ สมุดบันทึกในมือหนักราวก้อนหิน หัวใจของเธอเต้นแรงด้วยความกลัว เงาดำจากวิลล่ายังตามติดมา แสงจันทร์ส่องให้เห็นรอยเท้าบนทราย ลิลลี่รู้ว่าเธอหนีไม่พ้นง่ายๆ เสียงหอนของลมดังก้องในหู เธอเห็นแสงไฟสลัวไกลๆข้างหน้า อาจเป็นที่พักพิงหรือกับดักใหม่ ลิลลี่ก้าวต่อไปด้วยความหวังน้อยนิด ทรายดูดเท้าของเธอราวหนองน้ำ รอยขีดข่วนบนแขนเจ็บปวดยิ่งขึ้น เลือดหยดลงทรายทิ้งร่องรอยชัดเจน ลิลลี่รู้ว่าเธอทิ้งรอยตามตัวเอง สมุดบันทึกเล่าถึงความลับน่าสะพรึง ชื่อผู้หญิงหลายคนถูกขีดฆ่า ชื่อของเธอเขียนด้วยหมึกแดงเข้ม หัวใจของเธอหยุดชะงักชั่วขณะ ลิลลี่ได้ยินเสียงเครื่องยนต์จากไกลๆ แสงไฟหน้าค่อยๆเข้ามาใกล้ รถจี๊ปสีดำพุ่งผ่านเนินทราย ฝุ่นฟุ้งกระจายราวพายุในความมืด ลิลลี่ซ่อนตัวหลังก้อนหินใหญ่ หินครุขระเย็นจัดเมื่อสัมผัส กลิ่นน้ำมันเครื่องลอยมาในอากาศ รถจี๊ปหยุดห่างจากเธอเพียงไม่กี่เมตร ชายในชุดดำก้าวลงจากรถ ใบหน้าของเขายังซ่อนในเงามืด ลิลลี่เห็นแหวนทองบนนิ้วเขา แหวนนั้นเหมือนของชีคอัลวาลิด หัวใจของเธอเต้นแรงจนเจ็บอก ชายคนนั้นถือไฟฉายในมือ แสงไฟสาดส่องไปทั่วทะเลทราย ลิลลี่กลั้นหายใจจนปอดแทบแตก แสงไฟฉายเฉียดผ่านก้อนหินของเธอ เงาของเธอเกือบปรากฏในแสงนั้น ชายคนนั้นพูดด้วยเสียงเย็นชา เขาตะโกนเรียกชื่อของลิลลี่ น้ำเสียงของเขาดังก้องในความเงียบ ลิลลี่รู้ว่าเขารู้ว่าเธออยู่ไกล สมุดบันทึกในมือเริ่มเปียกชื้น เหงื่อของเธอหยดลงบนปกหนัง ลิลลี่รู้ว่าเธอต้องเคลื่อนไหว เธอคลานไปด้านหลังก้อนหินช้าๆ ทรายเย็นเกาะติดผิวของเธอ กลิ่นฝุ่นและเหงื่อผสมกันในอากาศ ลิลลี่เห็นโครงกระดูกในทรายข้างหน้า กระดูกขาวโพลนสะท้อนแสงจันทร์ หัวใจของเธอเต้นแรงด้วยความสยอง โครงกระดูกสวมชุดผ้าไหมขาดวิ่น ลิลลี่จำลายผ้าไหมนั้นได้ทันที เป็นชุดที่ชีคเคยมอบให้เธอ ความกลัวใหม่พุ่งเข้ามาในใจ ลิลลี่รู้ว่านี่คือสัญญาณเตือน ชายในชุดดำเดินเข้ามาใกล้ยิ่งขึ้น ไฟฉายของเขาส่องมาทางโครงกระดูก ลิลลี่เห็นสร้อยคอทองบนกระดูก สร้อยนั้นมีจี้รูปหัวใจเล็กๆ ลิลลี่จำได้ว่าเธอเคยเห็นมัน ภรรยาของชีคสวมสร้อยนี้ในรูปถ่าย หัวใจของเธอแทบหยุดเต้นทันที ลิลลี่รู้ว่าเธอพบรอยสำคัญ สมุดบันทึกในมือยิ่งหนักขึ้น ทุกหน้ามีเรื่องราวของการทรยศ ลิลลี่รู้ว่าเธอเป็นส่วนหนึ่งของมัน ชายในชุดดำหยุดที่โครงกระดูก เขาคุกเข่าลงด้วยท่าทางโกรธเกรี้ยว เสียงคำรามต่ำดังจากลำคอเขา ลิลลี่รู้ว่าเขากำลังโกรธแค้น เธอต้องใช้โอกาสนี้ให้เป็นประโยชน์ ลิลลี่คลานไปยังเนินทรายด้านข้าง ทรายเย็นไหลผ่านนิ้วมือของเธอ กลิ่นฝุ่นทำให้คอของเธอแห้งผาก เธอเห็นรถจี๊ปจอดทิ้งไว้ข้างหน้า กุญแจรถยังเสียบค้างอยู่ในนั้น ลิลลี่รู้ว่านี่คือโอกาสหนีรอด เธอวิ่งไปที่รถด้วยความหวัง พื้นทรายดูดเท้าทำให้ช้าลง ลิลลี่รู้สึกถึงสายตาที่จ้องมอง ชายในชุดดำหันมาเห็นเธอแล้ว เขาตะโกนด้วยความโกรธเกรี้ยวรุนแรง ลิลลี่กระโดดขึ้นรถจี๊ปทันที มือของเธอสั่นเมื่อจับพวงมาลัย เครื่องยนต์คำรามเมื่อเธอสตาร์ท ฝุ่นพุ่งฟุ้งเมื่อรถพุ่งไปข้างหน้า ลิลลี่ขับผ่านทะเลทรายด้วยความเร็ว แสงจันทร์ส่องทางให้เพียงเล็กน้อย กลิ่นน้ำมันและทรายผสมในอากาศ ลิลลี่รู้ว่าเธอยังไม่ปลอดภัย กระจกมองหลังแสดงเงาดำตามมา รถอีกคันพุ่งตามหลังเธออย่างรวดเร็ว ลิลลี่เหยียบคันเร่งจนสุดแรง หัวใจของเธอเต้นแรงราวกลองรบ สมุดบันทึกตกลงพื้นรถจี๊ป หน้าสุดท้ายเปิดออกเผยข้อความใหม่ ข้อความนั้นเขียนด้วยหมึกสีดำ มันบอกถึงพิธีกรรมในคืนนี้ ลิลลี่รู้ว่าเวลาใกล้เข้ามาแล้ว ทะเลทรายรอบตัวดูเหมือนไม่มีที่สิ้นสุด แสงไฟจากรถตามมาดว่างจา ลิลลี่เห็นเงาคนในรถนั้นชัดเจน ไม่ใช่ชายในชุดดำคนก่อน ผู้หญิงคนหนึ่งขับรถตามเธอ ใบหน้าของเธอดูคุ้นเคยอย่างน่าสะพรึง ลิลลี่จำได้จากรูปในสมุดบันทึก เป็นผู้หญิงที่หายไปเมื่อปีก่อน หัวใจของเธอหยุดชะงักด้วยความสับสน ลิลลี่รู้ว่าเรื่องนี้ซับซ้อนยิ่งขึ้น รถของผู้หญิงนั้นเข้ามาใกล้เร็ว ลิลลี่เหยียบคันเร่งด้วยความกลัว ทรายพุ่งฟุ้งเมื่อรถของเธอสะบัด กลิ่นยางไหม้ลอยมาในอากาศ ลิลลี่รู้ว่าเธอต้องหาทางรอด ทะเลทรายนี้เต็มไปด้วยความลับ สมุดบันทึกบนพื้นรถยังเปิดอยู่ ลิลลี่เห็นชื่อของตัวเองอีกครั้ง คราวนี้มีเครื่องหมายคำถามข้างชื่อ ความกลัวพุ่งเข้ามาในใจของเธอ ลิลลี่รู้ว่าเธอเป็นส่วนหนึ่งของเกม รถของผู้หญิงนั้นตามมาไม่ลดละ แสงไฟหน้าสาดส่องตาของลิลลี่ เธอรู้ว่าเรื่องนี้ยังไม่จบ ทะเลทรายกว้างใหญ่รอเธออยู่ข้างหน้า ลิลลี่ต้องหาคำตอบก่อนจะสายเกิน ทะเลทรายกว้างใหญ่กลืนกินทุกเสียงรอบตัว ลิลลี่ขับรถจี๊ปผ่านเนินทรายสูงชัน ฝุ่นพุ่งฟุ้งกระจายราวพายุแห่งความตาย กลิ่นยางไหม้ผสมทรายแห้งในอากาศ แสงไฟจากรถตามหลังสว่างจ้าตา ผู้หญิงในรถนั้นยังคงไล่ตาม ใบหน้าของเธอเหมือนเงาจากอดีต ลิลลี่จำได้จากสมุดบันทึกเก่า หัวใจของเธอเต้นแรงด้วยความสับสน สมุดบันทึกบนพื้นรถยังเปิดอยู่ ชื่อผู้หญิงคนนั้นถูกขีดฆ่าด้วยหมึก ลิลลี่รู้ว่าเธอกำลังเผชิญอะไร รถของผู้หญิงนั้นเข้ามาใกล้ยิ่งขึ้น ลิลลี่เหยียบคันเร่งจนสุดแรง พวงมาลัยสั่นในมือที่เปียกเหงื่อ กลิ่นเหงื่อและความกลัวลอยรอบตัว แสงจันทร์ส่องให้เห็นเงาดำข้างหน้า โครงสร้างเก่าโผล่จากพื้นทรายร้าง ลิลลี่เลี้ยวรถมุ่งไปยังซากโบราณ กำแพงหินแตกพังยืนตระหง่านในความมืด เธอจอดรถจี๊ปหลังกำแพงหนาที่ยุบ กลิ่นหินชื้นและฝุ่นลอยมาในลม ลิลลี่คว้าสมุดบันทึกก่อนกระโดดลง ทรายเย็นจัดเกาะติดเท้าเปลือย เสียงเครื่องยนต์ของรถตามมาดังไกล ลิลลี่ซ่อนตัวในเงามืดของกำแพง หัวใจของเธอเต้นแรงจนเจ็บอก ผู้หญิงคนนั้นก้าวลงจากรถ ผมยาวสีดำปลิวไสวในลมทะเลทราย ลิลลี่เห็นใบหน้าของเธอชัดเจน เป็นหน้าเดียวกับในรูปสมุดบันทึก แต่ดวงตาของเธอว่างเปล่าราวผี ลิลลี่รู้สึกหนาวเย็นในกระดูกสันหลัง ผู้หญิงคนนั้นถือมีดในมือ ใบมีดสะท้อนแสงจันทร์ดั่งเพชร ลิลลี่กลั้นหายใจจนปอดแทบแตก เสียงฝีเท้าของผู้หญิงดังบนทราย เธอเดินวนรอบซากกำแพงหิน ลิลลี่รู้ว่าเธอถูกตามล่าอย่างแน่นอน สมุดบันทึกในมือหนักราวตะกั่ว ลิลลี่เปิดดูหน้าสุดท้ายอย่างระวัง ข้อความใหม่เขียนด้วยลายมือหวัด มันบอกถึงการกลับมาของคนตาย หัวใจของเธอหยุดชะงักด้วยความสยอง ผู้หญิงคนนั้นไม่ควรมีชีวิตอยู่ สมุดบันทึกบอกว่าเธอตายไปแล้ว ลิลลี่รู้ว่านี่คือความลับสุดยอด ผู้หญิงคนนั้นตะโกนเรียกชื่อลิลลี่ น้ำเสียงของเธอเย็นเยือกและโกรธเกรี้ยว ลิลลี่รู้ว่าเธอต้องเผชิญหน้ามัน เธอคว้าก้อนหินจากพื้นทรายเย็น หินครุขระหนักแน่นในมือสั่น ลิลลี่ก้าวออกจากเงามืดด้วยความกล้า ผู้หญิงคนนั้นหันมามองทันที ดวงตาของเธอวาววับราวสัตว์ร้าย ลิลลี่โยนก้อนหินไปที่ร่างเธอ ผู้หญิงคนนั้นหลบได้อย่างรวดเร็ว มีดในมือของเธอพุ่งเข้ามาใกล้ ลิลลี่กระโดดถอยหลังไปบนทราย กลิ่นฝุ่นและความตายลอยฟุ้งรอบตัว ผู้หญิงคนนั้นยิ้มด้วยความโหดร้าย เธอพูดถึงชีคอัลวาลิดด้วยความแค้น ลิลลี่รู้ว่าเธอคือภรรยาที่หายไป แต่เธอไม่ตายอย่างที่สมุดบอก ความจริงนี้ทำให้ลิลลี่สั่นสะท้าน ผู้หญิงคนนั้นก้าวเข้ามาใกล้ยิ่งขึ้น ลิลลี่ถอยหลังจนชนกำแพงหิน พื้นผิวขรุขระเสียดสีหลังของเธอ สมุดบันทึกตกลงพื้นทรายเย็น ผู้หญิงคนนั้นหยิบสมุดขึ้นมา เธอหัวเราะด้วยน้ำเสียงน่าสะพรึง ลิลลี่รู้ว่าเธอต้องหาทางรอด เธอเห็นรอยแตกบนกำแพงข้างตัว ลิลลี่ผลักกำแพงด้วยพลังทั้งหมด หินก้อนใหญ่ร่วงลงมาดังสนั่น ฝุ่นพุ่งฟุ้งบดบังทัศนวิสัย ผู้หญิงคนนั้นกรีดร้องในความมืด ลิลลี่วิ่งหนีไปในทะเลทรายกว้าง ทรายเย็นดูดเท้าของเธอทุกอย่าง กลิ่นฝุ่นและเหงื่อผสมในอากาศ ลิลลี่รู้ว่าเธอทิ้งสมุดบันทึกไว้ แต่ความลับในนั้นฝังอยู่ในใจ เธอจำทุกคำที่อ่านมาได้ ชีคอัลวาลิดวางแผนทุกอย่างไว้ ผู้หญิงคนนั้นเป็นส่วนหนึ่งของมัน ลิลลี่รู้ว่าเธอถูกหลอกใช้ตั้งแต่แรก แสงจันทร์ส่องทางให้เพียงเล็กน้อย ลิลลี่เห็นเงาดำเคลื่อนไหวไกลๆ ไม่ใช่ผู้หญิงคนนั้นแต่เป็นคนใหม่ หัวใจของเธอเต้นแรงด้วยความหวาดกลัว เงาคนนั้นสวมชุดคลุมสีดำสนิท เขาเดินตรงมาด้วยท่าทางมั่นใจ ลิลลี่รู้ว่าเกมนี้ยังไม่จบ เธอวิ่งต่อไปในทะเลทรายอันหนาวเย็น ลมพัดแรงพาทรายมากระทบผิว รอยเท้าของเธอทิ้งไว้บนพื้นทราย ลิลลี่รู้ว่าเธอถูกตามล่าอยู่ กลิ่นความตายลอยมาในสายลม ลิลลี่เห็นแสงไฟจากระยะไกล อาจเป็นเมืองหรือกับดักใหม่ เธอก้าวไปข้างหน้าด้วยความหวัง หัวใจของเธอเต้นด้วยความสิ้นหวัง ความลับของชีคยังคงวนอยู่ในใจ ผู้หญิงคนนั้นไม่ใช่แค่ภรรยา เธอเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดในแผนร้าย ลิลลี่รู้ว่าเธอถูกเลือกเป็นเหยื่อ แต่เหตุผลที่แท้จริงยังคงซ่อนอยู่ สมุดบันทึกเล่าถึงพิธีกรรมลึกลับ มันเกี่ยวข้องกับเลือดและการแก้แค้น ลิลลี่รู้ว่าเธอต้องค้นหาความจริง แสงไฟที่เห็นเริ่มชัดเจนขึ้น เป็นค่ายพักแรมในทะเลทรายร้าง กลิ่นควันไฟและเครื่องเทศลอยมา ลิลลี่ก้าวเข้าไปด้วยความระวัง เต็นท์ผ้าใบโยกไหวในสายลม เงาคนในชุดดำปรากฏจากด้านใน ใบหน้าของเขาเผยออกในแสงไฟ ลิลลี่กรีดร้องเมื่อเห็นใบหน้านั้น เป็นชีคอัลวาลิดที่ควรจะตายไป หัวใจของเธอแทบแตกสลายด้วยความสยอง เขายิ้มด้วยรอยยิ้มที่เย็นชา ลิลลี่รู้ว่าเธอตกหลุมพรางแล้ว ทุกอย่างเป็นส่วนหนึ่งของแผนใหญ่ ชีคอัลวาลิดยังมีชีวิตและแข็งแกร่ง ผู้หญิงคนนั้นเป็นเพียงหมากตัวหนึ่ง ลิลลี่รู้ว่าเธอต้องเผชิญหน้ากับเขา แต่ความจริงใหม่ทำให้เธอสั่นสะท้าน ทะเลทรายรอบตัวเต็มไปด้วยความลับ ลิลลี่รู้ว่าเรื่องนี้ยังไม่จบ เธอต้องหาทางรอดจากเงามืด แสงไฟจากค่ายพักแรมสว่างจ้า แต่ความมืดในใจของเธอยังคงอยู่